ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณภูวศิษฐ์ มณีสวัสดิ์กุลครับ
สวัสดีครับ โอเคครับวันนี้คนประมาณ สี่ห้าร้อย คนได้นะครับวันนี้นะครับอย่างที่ เอ็ม ซี ได้พูดนะครับว่าถ้าคนในห้องนี้ประมาณหนึ่งร้อยกว่าท่านที่นั่งอยู่ห้องนี้นะครับเติบโตไปกับ PrimaLifetime และเป็นเศรษฐีรุ่นแรกท่านว่าดีไหมครับ ดีนะครับจำไว้นะครับว่าเหตุการณ์ที่คนวันหนึ่งร้อยคนแบบนี้จะไม่มีอีกแล้วเพราะต่อจากนี้ไปนะครับจะเป็นพันละนะครับเราต้องจำไว้นะครับเดี๋ยวแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวผมนะครับชื่อเล่นชื่อน้องเบนซ์นะครับชื่อจริงก็ภูวศิษฐ์ มณีสวัสดิ์กุลนะครับตอนนี้ก็เป็นนักธุรกิจระดับ supervisor ของที่นี่นะครับวันนี้นะครับตัวเบนเองนะครับวันนี้ที่จะมาพูดให้ทุกท่านฟังวันนี้นะครับมันเหมือนกับเป็นเอ่อ business model เป็นโมเดลทางธุรกิจที่ท่านสามารถจะนำเสนอหรือเล่าต่อให้กับคนที่ท่านรู้จักหรือผู้มุ่งหวังแบบง่ายๆดีไหมครับไม่ต้องสับสนนะครับวันนี้ทุกท่านที่มานั่งนั่งอยู่ในห้องนี้นะครับวันนี้เราจะมาสร้างทรัพย์สินหรือ asset ร่วมกันนะครับทรัพย์สินที่ผมบอกนี้มันอาจจะสร้างโดยไม่ได้ผ่านจำนวนเงินที่มหาศาลแต่มันจะสร้างผ่านสปิริตหรือจิตวิญญาณของเราเองท่านว่าดีไหมครับ ดีนะครับวันนี้เราใช้สปิริตของเราและจิตวิญญาณของเรานะครับมาสร้างทรัพย์สินร่วมกันนะครับวันนี้เบนมีหนึ่งถ้อยคำนะครับที่ชอบมากๆนะครับก็คือ ability without opportunity means nothing นะครับคำพูดนี้นะครับเขาบอกว่าความสามารถที่ปราศจากโอกาสย่อมไร้ความหมายท่านว่าไหมครับวันนี้ต่อให้เรามีความสามารถมหาศาลขนาดไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าเราไม่มีนะครับโอกาสที่มอบให้เราเราก็ไม่สามารถที่จะแสดงความสามารถของเราได้เลยนะครับและวันนี้นะบุคคลที่เปิดโอกาสนะครับให้เบนได้แสดงศักยภาพและความสามารถของตัวเองนะครับเป็นนักธุรกิจระดับ supervisor เช่นกันนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณวรัญชาชัยสุปัญญาครับ นะครับอันนี้เป็นนักธุรกิจจากกำแพงเพชรนะครับทางภาคเหนือของเรานะครับ อ่านะครับวันนี้ทุกท่านที่มานั่งอยู่ในห้องนี้นะครับเป็นเชื่อนะครับว่าทุกคนมีความฝันถูกไหมครับเราจะฝันเล็กฝันใหญ่ไม่ผิดเลยแต่มันผิดที่เราไม่กล้าฝันต่างหากนะครับวันนี้นะครับเบนเป็นคนหนึ่งที่ฝันเหมือนกันครับอยากจะมีบ้านอยากจะมีรถอยากท่องเที่ยวโลกกว้างอยากไปไหนก็ไปนะครับแต่วันนี้สิครับเราลองย้อนกลับมาดูว่าชีวิตความเป็นจริงเรายังเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่ายังเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ยังเช่าบ้านอยู่ยังอยู่ตึกแถวหรือยังแย่งกันขึ้นรถเมล์โบกแท็กซี่อยู่หรือเปล่านะครับวันนี้นะครับสิ่งที่เราฝันนะครับฝันนะครับเพราะคนเราเขาบอกว่าจะดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขได้ต้องอยู่กับความหวังและความฝันคนที่ไม่มีความหวังและความฝันจากโลกนี้ไปเยอะแล้วนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับหลังจากที่เบนได้ศึกษาดูนะครับวันนี้อะไรกันนะที่เป็นตัวกำหนดทำให้คนทั้งโลกเนี่ยมีวิถีชีวิตที่ต่างกันสุดท้ายได้ค้นพบว่าคำว่างานคำเดียวเองนะครับที่ทำให้คนทั้งโลกมีวิถีชีวิตที่ต่างกันท่านว่าไหมครับ นะครับมีเศรษฐีมีคนจนคนรวยคำนี้คำเดียวเลยครับคำว่างานคำเดียวนะครับวันนี้เพราะอะไรครับเขาบอกว่างานคือเครื่องมือของการสร้างชีวิตแต่อย่าลืมนะครับว่าคุณภาพชีวิตของเราก็ขึ้นอยู่กับงานที่เราทำเช่นกันนะครับวันนี้นะครับเบนเป็นคนหนึ่งที่หลังจากที่เรียนจบระดับปริญญาโทมาเนี่ยเรามองหาว่าเอ้ยถ้างานเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดชีวิตเราได้เนี่ยแล้วเราจะทำอะไร นะครับเป็นก็งงสับสนเหมือนกันครับจบมาเหมือนบัณฑิตทั่วไปเหมือนมหาบัณฑิตทั่วไปจะทำอะไรนะครับสุดท้ายมาดูเอ๊ะงานอะไรที่จะตอบโจทย์ชีวิตเราได้นะครับ จนสุดท้ายหามาไม่รู้จะหาไม่รู้จะทำอะไรกลับย้อนมาถามตัวเองอีกเฮ้ยแล้วก็เกิดมาทำไมบนโลกใบนี้เกิดมาเพื่ออะไร นะครับเป็นคำถามที่ง่ายมากแต่ใช้เวลาตอบทั้งชีวิตนะครับยี่สิบหกปีมาแล้วครับที่ถามตัวเองแล้วยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเกิดมาทำไมนะครับสุดท้ายนะครับถึงได้พบคำตอบนะครับว่าเอ๊ะเราเกิดมาเนี่ยเราเกิดมาเพื่อความสุขถูกไหมครับเพื่อหาความสุขเพื่อสร้างสิ่งดีๆทิ้งไว้บนโลกใบนี้เบนเป็นคนหนึ่งครับที่เกิดมาไม่อยากทำงานตลอดชีวิตนะครับเกิดมาไหมครับไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะทำงานเพื่อได้เงินมาไปซื้อข้าวกินให้อิ่มและหลับสบายเพื่อตอนเช้ามีแรงตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปทำงานถูกไหมครับชีวิตแบบนี้ไม่อยากพูดถึงเลยถ้าสี่สิบ ห้าสิบแล้วยังต้องทำงานอยู่แบบนี้ครับชีวิตเรายังหาความสุขไม่ได้เลยนะครับ อ้าวหายไปไหนแล้ว อ่านี่นะครับ รู้จักไหมครับอะไร รถเมล์นะครับอันนี้ถ้าท่านมองดีๆนะวันนี้มันให้แง่คิดดีๆหลายอย่างเลยนะครับวันนี้นะครับรถเมล์วันนี้ต้นสายเขียนว่าอนุสาวรีย์ชัยปลายทางรามสองวันนี้นะครับรถท่านรอรถอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยรถเมล์คันแรกวิ่งผ่านขึ้นเลยไหมครับ ขึ้นเลยไหมครับ ไม่ขึ้นทำไมไม่ขึ้นนะครับ ต้องดูป้ายก่อนถูกไหมครับรถเมล์คันแรกวิ่งผ่านไม่ขึ้นทันทีนะครับต้องดูป้ายก่อนถ้าเกิดเขาเขียนว่าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วก็ปลายทางเซ็นทรัลลาดพร้าวขึ้นไหมครับ ไม่ขึ้นทำไมไม่ขึ้นครับ คนละเส้นทางถูกไหมครับไม่ตรงเป้าหมายแล้วถ้าเกิดเขียนว่าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิปลายทางซีคอนขึ้นไหมครับ มันไปทางเดียวกันขึ้นไหมครับ ไม่ขึ้นถูกไหมครับด้านหลังบอกไปไม่ถึงเหมือนกันเห็นไหมครับถ้าเมื่อไหร่ที่เขียนว่าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิปลายทางรามสองเราถึงจะขึ้นถูกไหมครับวันนี้นะครับในการเดินทางแต่ละครั้งเรายังเลือกเป้าหมายก่อนเลยอะครับถึงเลือกพาหนะถูกไหมวันนี้เราบอกจะไปรามสองเราถึงเลือกว่าเอ๊ะจะไปโดยอะไรถูกไหมครับแต่ทำไมในชีวิตจริงเราอะครับในการเดินทางชีวิตเราถึงเลือกพาหนะก่อนแล้วให้พาหนะพาเราไปไหนก็ไม่รู้อะครับวันนี้เราเลือกงานก่อนนะครับแล้วเราไม่รู้เลยว่าสี่สิบปีห้าสิบปีผ่านไปงานจะพาเราไปไหนเราไม่รู้เลยอะครับวันนี้ไงครับเป็นที่บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราได้แง่คิดแบบนี้แล้วว่าเราจะต้องเลือกเป้าหมายก่อนวันนี้เป้าหมายชัดเจนเราอยากจะมีบ้านหลังใหญ่อยากจะมีรถอยากจะมีบ้านนะครับแล้ววันนี้เป้าหมายเราชัดเจนแล้วเราต้องเลือกเครื่องมือถูกไหมครับเรามีสิทธิ์เลือกนะครับอยู่ที่เราไม่ได้เลือกมากกว่าวันนี้ก็เอ๊ะถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเราจะเลือกอะไรดีวันนี้เบนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะจะเลือกยังไงให้ smart นะครับจะเลือกยังไงให้ถูกต้องจนวันหนึ่งได้รู้จักหนังสือเล่มนี้ครับ Rich Dad ก็คือพ่อรวยสอนลูกหนังสือเล่มนี้ทำให้เบนรู้เลยว่าเฮ้ยงานบนโลกใบนี้มีแค่สี่ประเภทเท่านั้นนะ ที่เราเห็นเยอะแยะมากมายเขาจัดเป็นสี่ประเภทเท่านั้นเองประเภทแรกก็คือ employee คือลูกจ้าง ประเภทที่สองก็คือ self employed คือธุรกิจส่วนตัวขนาดเล็กและประเภทที่สามคือ business owner บริษัทขนาดใหญ่ที่มีระบบการจัดการและสี่ก็คือ investor คือนักลงทุนวันนี้เรารู้แล้วเฮ้ยงานมันมีสี่ประเภทเองแต่เขายังแบ่งอีกว่าไอ้งานทางซีกซ้ายนะครับไอ้ตัวสีแดงๆเนี่ยมันจัดอยู่งานคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บนโลกใบนี้เขายังทำกันอยู่นะครับงานแบบนี้รับรายได้แบบ active income นะครับงานประเภทนี้นะครับสองอย่างลูกจ้างถ้าวันนี้นะครับเราทำงานประจำอยู่เราหยุดงานสักอาทิตย์หนึ่งมีรายได้ไหมครับ ไม่ได้เงินแต่ได้ซองขาวกลับคืนมาถูกไหมครับไล่ออกนั่นเองนะครับและอีกอย่างนึงคือธุรกิจขนาดเล็กนะครับธุรกิจขนาดเล็กเป็นเปรียบเทียบถ้าวันนี้เป็นเปิดคลินิกหมอฟันถ้าวันนี้เป็นปวดท้องมากเลยแล้วไม่ไปหมอฟันนะไม่ไปคลินิกอะครับถามว่าวันนี้คลินิกจะเปิดหรือคลินิกจะ run งานมีรายได้เข้ากระเป๋าเป็นไหมครับ ไม่มีแน่นอนเห็นไหมครับสองอย่างนี้ไงครับคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำและรับรายได้แบบ Active Income คือต้องเอาแรงไปแลกกับเงินหยุดทำงานไม่ได้แต่เรามาดูทางซีกขวาสิครับเป็น Business Owner วันนี้เป็นยกตัวอย่างเช่นกันครับถ้าวันนี้เปลี่ยนจากคลินิกเล็กๆเป็นโรงพยาบาลวันนี้เป็นปวดท้องมากแล้วไม่ไปทำงานท่านว่าโรงพยาบาลยังรันและยัง make money ให้เป็นได้ไหมครับ make ได้อยู่เห็นไหมครับและถ้าเกิดเป็นนักลงทุนวันนี้เป็นมีรายได้สักเอามีเงินสักก้อนหนึ่งประมาณ ห้าพัน ล้านเบนก็ไปซื้อที่เลยแถวริมถนนวิทยุและสร้างตึกสวยหรูขึ้นมาตึกหนึ่งเลย ชื่อว่าตึก All Season Place นะครับคิดว่าถ้าเกิดเบนเป็นเจ้าของตึกนั้นนะท่านว่ารวยไหมครับ รวยมากๆและรวยอย่างมีความสุขด้วยเราอาจจะเสียเวลาสร้างตึกนั้นปีหรือสองปีแต่พอหลังจากสร้างเสร็จนะครับเม็ดเงินค่าเช่าจะไหลมาเทมาเราเสียชีวิตลูกรับต่อหลานรับต่อส่งต่อแบบไม่รู้จบนะครับรายได้ฝั่งนี้นะเขาเรียกการรับรายได้แบบ passive income ก็คือการหยุดทำงานแล้วรายได้ยังเข้าแต่ท่านรู้ไหมครับว่าไอ้ซีที่เราว่ามันดีมันดีเนี่ยมีคนเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ บนโลกใบนี้ที่มีปัญญา ต้องบอกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มีปัญญาในเมื่อวันนี้เป็นรู้เฮ้ยเราอยากทำรายได้ทำอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วอยากมีรายได้แบบ passive income คืออยากหยุดทำงานได้อะแล้วมันมีประเภทนี้สองอย่างแต่เราไม่มีปัญญาเราไม่มีเงินหรือไม่มีปัญญาเป็นเจ้าของโรงพยาบาลไม่มีปัญญาที่จะเป็นเจ้าของตึก All Season Place นะครับแต่เราอยากทำแบบนี้ครับ รายได้สองช่องทางน่าพิศวาสและน่าทำสุดๆนะครับแต่วันนี้เราไม่มีปัญญามันเป็นธุรกิจสำหรับคนรวยต่อยอดคนรวยท่านว่าไหมครับ คนรวยลงทุนต่อยอดไปเรื่อยแต่วันนี้จนเบ้นอ่านหนังสือเล่มนี้ครับพ่อรวยสอนลูกจนจบ ในหนังสือเล่มนี้บอกเลยครับอย่างชัดเจนว่ามันมีอีกหนึ่งธุรกิจนะที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนสูงและรับรายได้แบบ passive income และจัดอยู่ในประเภท business owner ที่มีระบบการจัดการอย่างดีเลยนั่นก็คือ network หรือธุรกิจเครือข่าย ไม่บอกเฮ้ยมันใช่ละ นะครับมันคือ one choice มันคือตัวเลือกเดียวในชีวิตอะครับที่เราบอกเลยว่าเฮ้ยเราจะมีรายได้แบบนี้ได้อะครับเพราะอยากบอกไงครับว่าการรับรายได้แบบ passive income คือมีคน ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มีปัญญาแต่ถ้าวันนี้มันมีธุรกิจดีๆแบบนี้ครับแล้วมันตอบโจทย์เราได้และรับรายได้แบบ passive income ได้มันน่าสนใจมากๆนะครับวันนี้เบสเลยศึกษาต่อนะครับวันนี้เฮ้ยพอเรารู้แล้วว่าไอ้ธุรกิจเครือข่ายมันตอบโจทย์ได้แล้วมันมีแนวคิดแบบไหนนะครับงานทั่วไปคือการที่เอาสาเหตุเอาตัวเราเป็นสาเหตุของรายได้นะครับต้องเอาแรงไปแลกเงินแต่ธุรกิจ เครือข่ายไม่ใช่ครับธุรกิจเครือข่ายไม่เอาตัวเองเป็นสาเหตุแต่ใช้เครือข่ายเครือข่ายผู้บริโภคหรือทรัพย์สินที่เราคุยกันข้างต้นนะครับว่าจากสปิริตของเรานี่แหละครับมาสร้างเครือข่ายและเอาเครือข่ายเป็นสาเหตุในการสร้างรายได้ให้เรา วันนี้พอเบนศึกษาต่อเฮ้ยมันดีนะแล้วธุรกิจเครือข่ายเขาเอาเงินที่ไหนมาจ่ายล่ะพอได้ศึกษาตรงนี้ครับ วันนี้จากโรงงานส่งตรงนะครับมีช่องทางหรือ channel พ่อค้าคนกลางห้างสรรพสินค้าอ้ำพัชราภาแอนทองประสมรับไปเต็มๆอะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายมาถึงเราเราก็ซื้อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เบนอยากถามทุกท่านนะครับว่าวันนี้ท่านว่าใครรวยครับ ด้านหน้าใครรวยครับ ไม่รู้นะครับปรบมือให้ผู้บริโภคครับผู้บริโภครวยนะครับวันนี้ถูกไหมครับเพราะเราจ่ายเงินทุกบาทสร้างอาชีพให้คนมากมายมหาศาลเลยแต่วันนี้เราต้องย้อนกลับมาถามเราว่าเรารวยจริงหรือเปล่านะครับพอเป็นรู้แล้วเฮ้ยแล้วคอนเซ็ปต์ธุรกิจเครือข่ายคืออะไรล่ะไม่ต้องเอาเงินไปจ่ายให้อ้ำพัชราภาแอนทองประสม channel ต่างๆไม่ต้องจ่ายแล้วเอา หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาให้พวกเราอะครับ และอย่างนี้ครับเม็ดเงินมหาศาลอย่างนี้แล้วจะไม่รวยได้ยังไงครับเบนตื่นเต้นกับเม็ดเงิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ มากๆนะครับเพราะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเบนไม่สามารถที่จะระบุให้ทุกคนทราบเลยว่ามันเป็นเม็ดเงินกี่หมื่นล้านนะครับมูลค่าตอนนี้มันเป็นแสนแสนล้านนะครับหรือเป็นล้านล้านถ้าเกิดเราเอ่อที่เรียกนะครับยกตัวอย่างทั้งโลกเห็นไหมครับมันเป็นเม็ดเงินมหาศาลมากวันนี้ไงครับที่เบนบอกว่าเฮ้ยเราจะมาสร้าง asset หรือว่าทรัพย์สินผ่านสปิริตและความสามารถของเราไอ้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้แหละครับที่จะมาคืนวันนี้เอ้ยตื่นเต้นมากๆกับคอนเซ็ปต์ แล้ววันนี้นะครับเฮ้ยพอเรารู้แล้ว มีคนเคยมาเล่าเรื่องราวแบบนี้เบนฟังเยอะมากแล้วเบนเชื่อว่าคนเคยมาขายไอเดียแบบนี้ให้ทุกท่านฟังเยอะมากๆแต่ท่านก็ปฏิเสธแล้วก็บอกเขาเบาๆว่า พอทีไม่อยากฟังถูกไหมครับจบเลยพอทีไม่อยากฟังคือไม่อยากฟังเรารู้แล้วรู้แล้วแต่วันนี้เราได้แต่รู้ไงครับแต่เราไม่เข้าใจมันพอวันนี้เบนรู้รู้รู้มาตลอดปฏิเสธตลอดเลยเราไม่ได้ปฏิเสธเขานะครับแต่เราปฏิเสธโอกาสดีๆของเราเองนะครับวันนี้ครับสิ่งนี้เหมือนกันว่าเราอย่ารู้นะครับเราต้องเข้าใจมันถ้าเราเข้าใจแล้วเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันมหาศาลมากธุรกิจนี้นะครับธุรกิจเครือข่ายค่าสมัครเริ่มต้นหนึ่งร้อยบาทสามร้อยบาทอาจจะดูว่าเป็นธุรกิจขนาดเล็กมันจะเล็กหรือใหญ่มันอยู่ที่มุมมองวิสัยทัศน์ในการมองของเราถ้าเรามองว่ามันเป็นขนาดใหญ่มันใหญ่มากๆถ้าเรามองมันเล็กมันเล็กมากๆนะครับวันนี้เอ้ยแล้วรู้แล้วว่าไอ้ไอ้สิ่งที่เบนพูดเนี่ยมันคือโอกาสแล้วเบนจะเลือกทำที่ไหนอะธุรกิจเครือข่ายมันเยอะมากในประเทศถูกไหมครับวันนี้นะครับระหว่างเรียนปริญญาโทนะครับได้ศึกษาประวัติชีวิตของบุคคลท่านนี้มาครับ ท่านชื่อว่าปีเตอร์ดักเกอร์ท่านเป็นนักเศรษฐศาสตร์ระดับโลกที่มีชื่อเสียงมากๆท่านบอกไว้อย่างชัดเจนว่าการที่เราจะเลือกจอยหรือเลือกทำธุรกิจกับบริษัทอะไรก็แล้วแต่ดูด้วยว่าบริษัทที่เราจะไปทำเนี่ยมันมีองค์ประกอบเนี่ยครบห้าองค์ประกอบหลักหรือเปล่านะครับวันนี้เบนก็เช็คเลยว่าเอ๊ะบริษัทที่จะเลือกเนี่ย PrimaLifetime เนี่ยมันมีครบไหมห้าองค์ประกอบหลักสิ่งแรกที่ต้องเช็คนะครับมีอะไรบ้าง company คือบริษัท จังหวะเวลาคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำธุรกิจนะครับแล้วก็ทีมเวิร์กสำคัญมากๆแล้วก็สินค้าเป็นอย่างไรนะครับตอบโจทย์ได้ไหมและก็ business plan หรือแผนการตลาดนะครับวันนี้สิ่งแรกที่เช็คก็คือบริษัทเบนดูเลยว่าท่านประธานมีวิสัยทัศน์ไหมวันนี้นะครับศึกษาชีวิตนะครับของประธานบริหารของเรานะครับคุณอาภรณ์รอดบุญนะครับท่านเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมีมุมมองที่แตกต่างนะครับพร้อมที่จะผลักดันบริษัท PrimaLifetime ให้เติบโตอย่างน่ามหัศจรรย์นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณอาภรณ์นะครับ และสิ่งที่สองที่ดูก็คือวันนี้นะครับถ้าเขากล้าที่จะโยนเงินร้อยกว่าล้านมาสร้างออฟฟิศให้เราทำงานอย่างง่ายๆสวยหรูอย่างนี้ครับบนริมถนนที่มีทำเลดีที่สุดแบบนี้ครับ ไม่ไม่ไม่สงสัยเลยว่าเฮ้ยมันจะโตหรือเปล่าไม่มีสงสัยเลยว่า PrimaLifetime จะไม่โตนะครับแล้วมาดูโรงงานผลิตสินค้าโรงงานผลิตสินค้าเป็น เอส จี เอส Asian Guideline เป็นโรงงานแรกของประเทศไทยที่ไม่ได้รับมาตรฐานนี้นะครับเป็นรายการผลิตเทียบเท่ากับเวชสำอางและการผลิตยาระดับโลกอะครับนั่นคือสินค้าทุกอย่างมีมาตรฐานนะครับแล้วมาดูซิว่าองค์ประกอบหลักๆของบริษัทครบไหมทำเลการเดินทางทุกอย่างครบหมดผมไม่ไปลังเลเลยครับผมปล่อยผ่านอย่างง่ายดายเลยนะครับมาดูที่สองอันนี้ครับพอผมศึกษาผมตื่นเต้นมากๆและนอนไม่หลับเป็นอาทิตย์นะครับเรียกทีมงานประชุมทุกวันนะครับหลังจากที่ท่านประธานลั่นวาจาว่าปีนี้ PrimaLifetime เปิดนะครับสองปีเต็มแล้วก้าวย่างสู่ปีที่สามและตั้งเป้าหมาย หนึ่งพัน ล้านบาทเบนไม่ได้คิดนะว่าไอ้ หนึ่งพัน ล้านบาทจะทำให้บริษัทเขาร่ำรวยขนาดไหนแต่สิ่งที่เราศึกษาคือวันนี้เราคือหุ้นส่วนเราจะได้อะไรมากกว่าถูกไหมครับวันนี้นะครับถ้ากราฟขึ้น หนึ่งพัน ล้านอันนี้คือสถิติที่น่าตื่นเต้นจะมีผู้ที่มีรายได้นะครับเกินหนึ่งล้านบาทประมาณสิบรหัสแล้วเบนเชื่อครับว่าหนึ่งในสิบนั้นต้องเป็นเบนน่ะ ไม่ปรบมือหน่อยครับ ถูกไหมครับนี่ครับคือสิ่งที่ตื่นเต้นมากๆเลยครับว่าเฮ้ยถ้าพันล้านนะสถิตินี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นสิบรหัสสิบรหัสต้องเป็นเราแน่ๆเพราะอะไรครับถ้าเราขึ้นมาหนึ่งล้านบาทต่อเดือนทีมงานสี่แสนห้าแสนตามมาติดๆแต่ถ้าเกิดเราตั้งเป้าหมายแสนหนึ่งทีมงานหมื่นสองหมื่นเขาไม่อยู่กับเราหรอกครับนะครับนั่นคือสิ่งที่เป้าหมายอะแล้วที่ถ้าเกิดเราหนึ่งล้านคนที่มีรายได้ประมาณห้าแสนเกือบล้านรหัสถูกไอ้เกือบร้อยรหัสถูกไหมครับแล้วมีทีมงานเราสักสิบรหัสเราดีใจแล้วถูกไหมครับนี่คือสถิติที่น่าตื่นเต้นมากๆและยังศึกษาต่อว่าท่านประธานบอกว่าถ้าเราสร้างเมืองไทยที่เข้มแข็งแล้วสามารถขยายไปต่อต่างประเทศอีกสองปีสามปีข้างหน้าตัวเลขมันมหาศาลท่านลองจินตนาการดูครับ ถ้าวันนี้ยอดพันล้านเรามีรายได้เดือนละเป็นล้านและถ้าบริษัทขยายไปแบบนี้ครับแล้วมียอดสักหมื่นล้านอย่างเงี้ยครับแล้วเราจะไม่มีรายได้เดือนละเป็นสิบล้านเป็นไปไม่ได้ นะครับอันนี้คือตัวเลขที่น่าตื่นเต้นมากผมเรียกทีมงานประชุมทุกวันเพราะอยากให้เขาเข้าใจและตื่นเต้นเหมือนกับสิ่งที่ผมมองเห็น เนี่ยครับนี่คือจังหวะเพราะว่าการทำธุรกิจนะครับจังหวะและเวลาคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสินค้าบริษัทยังเป็นรองๆเลยครับถูกไหมครับจังหวะต้องดีนะครับในการที่จะส่งต่อ และทีมผู้นำวันนี้นะครับวันนั้นผมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร บุคคลที่ชื่อว่า คุณบุ๊คคุณอายคุณจูนคุณจิ๋วไปติดต่อท่านประธานให้เปิดบริษัทPrimaLifetimeผมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรแต่วันนี้อยากจะขอบคุณเขาอย่างสุดซึ้งว่าเฮ้ยถ้าไม่มีเขาวันนั้นไม่มีเราวันนี้ครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้นำทุกท่านของเรา เห็นไหมครับวันนี้ทีมผู้นำของเรานะครับเป็นมืออาชีพล้วนเกิดเติบโตจากไม่รู้อะไรเหมือนกันครับค่อยๆนะสะสมประสบการณ์จนวันนี้เป็นผู้นำที่แข็งแกร่งนะครับทีมผู้นำเราก็แข็งแรงแล้วนะครับแล้วมาดูสินค้าเขาบอกว่าสินค้าคือตัวชูโรงคือตัวเอกสิ่งแรกที่ผมถามท่านประธานว่าสินค้าเราเป็นยังไงนะครับท่านบอกว่าสินค้าของเราเป็น Frontline Innovation ทั้งหมดนั่นแสดงว่าใช้เทคโนโลยีชั้นสูงในการผลิตและคัดสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุดในโลกมาใช้ นะครับสินค้าตอบโจทย์ลูกค้าตั้งแต่กล่องแรกที่ใช้กล่องแรกที่กินถูกไหมครับวันนี้นะครับผมแชร์ตัวหนึ่งครับน้ำมันรำข้าวตัวนี้ครับบริษัทขายกันเยอะมากผมก็ทำตลาดไม่เป็นวันนั้นนะครับไปกับทีมงานแถวมีนบุรีนะครับเขาเอาสินค้าไปกินเขาก็อีโก้มากนะครับเฮ้ย อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นสุดท้ายเขาไม่ยอมรับว่าคุณรู้ไหมว่าสินค้าน้ำมันรำข้าวคุณคุณพูดมาทั้งหมดผมไม่เปิดใจเลยแต่สินค้าคุณดีมากๆผมรู้ผมกินสินค้าคุณรู้ตั้งแต่สองเม็ดแรกที่กิน มันรู้สึกหลับสบายต่างจากสินค้าตัวอื่นผมเฮ้ยถ้ามันดีแบบนี้ครับทำไมเราจะไม่กล้าถูกไหมครับวันนั้นเลยขายกระจายมากนะครับเกี่ยวกับสินค้าตัวนี้และสินค้าดีๆอีกมากมายที่เราทำการตลาดนะครับสินค้าผ่านมาดูแผน วันนี้ของเราเป็น Binary Hybrid เป็นแผนที่ทันสมัยมากๆเป็นแผนที่ดีที่สุดในตอนนี้ ผมบอกว่าเฮ้ยถ้าแผนการตลาดบอกว่าให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เรานะครับที่ผ่านมาทำได้บ้างไม่ทำได้บ้างมันเกิดจากอะไรผมมาศึกษาเสร็จปุ๊บก็คือเขาให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราครับแต่บริษัทที่ผ่านมาเขาไม่ได้ให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่บาทแรก เขาให้เราค่อยๆไต่ค่อยๆไต่ไต่ไปเหนื่อยร่วงลงมาอีกถูกไหมครับไม่ถึงเส้นชัยสักทีแต่พอมาศึกษาแผน PrimaLifetime สมัครเข้ามาสามร้อยบาทซื้อสินค้าพันกว่าบาทได้สินค้าครบทุกทางนั่นแสดงว่าเขาจ่ายให้เราตั้งแต่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่บาทแรกและทำแบบนี้จะไม่รวยเป็นไปไม่ได้ วันนี้พอศึกษาห้าองค์ประกอบครบถ้วนผมบอกเลยครับไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ทำให้ PrimaLifetime ไม่โต ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ทำให้พรีมายิ่งใหญ่ไม่ได้ แล้วไม่มีเหตุผลใดเลยที่ทำให้ทุกท่านที่นั่งฟังวันนี้ครับเป็นเศรษฐีไม่ได้ปรบมือให้ทุกท่านครับ